ครับผมสำหรับสำหรับรางวัลดาราคู่จิ้นขวัญใจมหาชนแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ได้แก่คริสพีรวัตรและสิงโตปรัชญาครับ
โอ้
โอ้โห
อ่ะกรี๊ดดังๆเลยค่ะกรี๊ดดังๆเลยค่ะ
สุดยอดนะครับ
โอ้กองเชียร์แน่นมากภูมิใจแทนคนที่ได้รับรางวัลนี้จัง
ครับผมสมใจกองเชียร์นะฮะคริสกับสิงโตครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นคู่จิ้นแบบ
ครับผม
แบบชายกับชายที่หลายๆคนจิ้นแรงมากค่ะ
จิ้นยังไง เอ อครับผม
อันนี้คู่จิ้นนะไม่ใช่คู่จริงนะคะพี่หนุ่ม
ครับผม ครับผม
คู่จิ้นนะ
นี่รักกันจริงนอกจอด้วยหรือเปล่า
เออไม่ไม่ไม่
ไม่นะ
ในจอในจอพี่
โอ้โห
อ่ะกรี๊ดอีกทีนึงค่ะ
เยี่ยมมากนะฮะ เออหน้าเขาคล้ายกันนะหน้าเขาคล้ายกัน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าคนหน้าคล้ายกันอ่ะมักจะเป็นเนื้อคู
ครับผมแสดงว่าต้องจิ้นแล้วล่ะนะฮะ
่
ประเภทแฟนคลับแฟนคลับเชียร์เนี่ยมักจะเกิดจริงทั้งนั้นนะครับ
ใช่ แฟนคลับเยอะจริงๆนะคะคู่จิ้นคู่นี้
ครับผม ขอให้รักกันจริงๆนะครับ
ฮะ เอางั้นเลยเหรอคะเดี๋ยวต้องไป
รักกันแบบเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวต้องไปรอฟังความคิดเห็นของทั้งคู่นั้นว่าจะมีโอกาสรักกันจริงได้หรือเปล่า
เออ นี่เวลาเขาถ่ายละครเสร็จเขาไปเที่ยวด้วยกันตลอด
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เอาคุณดูดิในแฟนคลับเขาติดตามตลอดอินสตาแกรม
อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้อยากรู้ความจริงเหมือนกันว่าทั้งคู่นั้นน่ะจิ้นกันจริงหรือเปล่า
มโนเลยละมโนเลย นะครับอ่ะกล่าวอะไรนิดนึงครับทั้งคู่เลยฮะ
เชิญค่ะ
แบ่งกันพูดอย่าทะเลาะกันนะ จ้ะ
ครับ ผมตื่นเต้นจนปากสั่นเลยครับตอนนี้ ครับ ก็สำหรับรางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะครับก็เป็นเหมือน เครื่องหมายเตือนใจพวกเราสองคนนะครับให้ ตั้งใจทำงานแล้วก็สัญญาว่าจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับขอบคุณพี่ถาแล้วก็พี่ๆทีมงานใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกคนนะครับที่ คอยสอนคอยขัดเกลาคอยบอก ดูดอนต่างๆให้พวกเรานะครับก็ รู้สึกว่าพวกเราก็โตขึ้นจากตอนแรก พอสมควรครับก็ขอบคุณพี่ๆทีมงาน มายาอวอร์ดทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตรงนู้นนะครับ <laughs> ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆแสงอ่าขอบคุณทุกๆเสียงโหวตที่อ่าโหวตผมกับ คริสพีรวัตรและก็สิงโตปราชญาทั้งคู่นะครับ ให้เป็นคู่จิ้นแห่งปีนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะพยายามอ่าพัฒนาทักษะและก็ฝีมือทางการแสดง แล้วก็ในเรื่องต่างๆของเราให้ดีขึ้นต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับคู่จิ้นแห่งปี
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะลืมถามเลยว่าจะจิ้นกันต่อไปไหมอ่ะ
นะครับ ครับผม พี่หนุ่มว่าใช่
จะจิ้นกันอีกนานไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ
จริงเหรอ
ดูเขามองตากันสิ
โอ้โห
เวลาเขาสัมภาษณ์เห็นไหมเขามอง
จริงด้วย